ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรม จงบังเกิดมีแด่ญาติโยม สาธุชนที่ได้มาร่วม ในการปฏิบัติธรรมฟังธรรม โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ สาธุ วางมือลงซะ หลายวันไม่ได้พูดไม่ได้คุย แต่ว่าก็มีงาน จะเรียกว่าทุกวัน อาจารย์ก็มีงานของอาจารย์ทั้งงาน หนังสือทั้งงานนิมนต์ ทั้งงานก่อสร้าง ก็ทำหน้าที่ไปตามหน้าที่ของแต่ละคน คุณยายก็มีงานบริหารสถานที่ กับพระคุณเจ้า ปูอิฐแดงใหม่ปรับลานธรรมใหม่ ก็เป็นบุญนะ ทุกอย่างที่เราได้ทำเนี่ย ถ้าเราทำเพื่อ การเสียสละ มันก็เป็นการลดความเห็นแก่ตัว ถ้าเราทำเพื่อให้ทำเพื่อละ นั่นถือว่าเป็นการสละเพื่อทำ โดยเฉพาะประโยชน์ ส่วนตนเราก็ได้ทางจิตใจเราก็มีความสุข แล้วเราก็ได้ฝึกนิสัย เรียกว่าสร้างบารมี เป็นบารมีนะ ทำให้เราสามารถที่จะ เอาสิ่งเหล่านี้นี่ เป็นกำลัง ในการที่เราจะไปทำอย่างอื่น ที่มีความเข้มแข็งมีความอดทน ที่จะนำตนไปต่อสู้กับ ความทุกข์ความลำบากหรือว่าปัญหาอุปสรรค เพราะว่าการที่เรากระทำเนี่ย มันเป็นการฝึกตน เมื่อเราฝึกตน ตัวของเราเนี่ย ก็จะเป็นผู้ที่ได้ประโยชน์เหมือนคนออกกำลัง เมื่อเราออกกำลังเราก็ได้กำลัง เมื่อเราศึกษาเราก็ได้ปัญญา เมื่อเราพัฒนาเราก็เจริญ เมื่อเราเสียสละ เราก็จะได้การลดละ แล้วก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัย ไปสู่การปล่อยวางไปสู่การ ถอดถอนความ หลงความยึดมั่นถือมั่น ในความมีในความเป็น อันนี้มันก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยส่งกันไปเป็นลำดับ ประโยชน์ตน เราก็จะได้จากการฝึกตนจากการศึกษา จากการพัฒนาจากการเรียนรู้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำ หรือว่าเรามีโอกาส ประโยชน์ส่วนรวม อันนี้เราก็จะได้ความสามัคคี ความสามัคคี เป็นพละเป็นกำลังอย่างหนึ่งที่ จะนำไปสู่ความสำเร็จ นำไปสู่ความเจริญ แล้วก็นำให้เกิด อะไรที่มันจะต่อยอดคุณค่า ในการพัฒนา ในการเป็นอยู่ร่วมกัน ที่เราไปทำงานไหม ช่วยกันสามัคคีกันพระก็ช่วยแม่ชีก็ช่วย พอเราได้ช่วยกันเราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงนะ จากแต่ก่อนมัน เป็นหลุมมันเป็นที่ลาดเป็นที่ลุ่มน้ำท่วมน้ำขัง พอเราไปทำมันก็ดีขึ้น ดูเรียบร้อยขึ้นดูดีขึ้น พอเราเห็นเราก็มีความสุข คนอื่นมาใช้ประโยชน์ ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้แบบ เหมาะสมดีงาม ทำให้เกิดความ เจริญทำให้เกิดคุณค่า ความสามัคคีนี่ก็เป็นธรรม ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ และที่สำคัญก็คือ ทำให้เรานี่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ในการที่เราได้ช่วยเหลือกันได้แบ่งปันกันได้ ทำอะไรร่วมกันมันก็จะมีความผูกพัน คนเราที่มีความผูกพันกันเนี่ยเพราะว่ามันมีการกระทำร่วมกัน ที่เรียกว่า บุญนำกรรมแต่ง คือเราได้ทำบุญด้วยกัน ทำกรรมด้วยกัน บุญผลาป่ะเพลงเขาว่าบุญผลา คือสิ่งที่เราได้ทำมาร่วมกันเนี่ย มันก็ส่งผลให้เราได้พบกันอีก ทำดีร่วมกันก็ไปพบกันในสิ่งที่ดี แต่ถ้าเราทำอะไรที่ไม่ดี สิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นเหตุนะ ไม่สามัคคีกันเบียดเบียนกัน หรือว่าทำอะไรที่ให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อน มันก็จะเป็นเวรจากกรรมแล้วก็เป็นเวร แล้วก็จะไปสู่วิบาก คือเราก็จะรับผล ที่เรียกว่าธรรมมันจัดสรรธรรมมันนำไปกรรมมันจัดสรรกรรมมันนำไป บุญมันจัดสรรบุญมันนำไป คือถ้าเราทำบุญร่วมกันเนี่ย ความดีที่เราทำร่วมกันมันก็จัดสรรเรา บุญมันนำไปบุญพลา ก็พาเราได้ไปพบกันไปช่วยเหลือกันไปมีความสุขความดีร่วมกัน อันนี้บุญมันจัดสรร กรรมมันจัดสรรทีนี้ กรรมมันก็มีทั้งกรรมดี ที่ว่าเป็นบุญ ก็มีทั้งกรรมไม่ดีอีก ที่ว่าเป็นบาป ที่เป็นสิ่งไม่ดี กรรมมันก็จัดสรร กรรมขาวก็ไปดีกรรมดำก็ไปไม่ดี ถ้าเราทำกรรมที่ไม่ดีกรรมมันก็จัดสรรเรา ให้เราไปพบกันที่ไม่ดี ทำอะไรที่ไม่ดีต่อกันพูดอะไรที่ไม่ดีต่อกัน จนไปถึงการคิดที่ไม่ดี เห็นหน้าบางครั้งยังไม่ได้ทำอะไรนะยังไม่ได้พูดอะไรคิดไม่ดีเราก็มี แสดงว่าไอ้กรรมที่มันเกิดทางจิต ที่มันปลูกฝังมาเนี่ยมันทำงาน บางคนยังไม่ได้ทำยังไม่ได้พูดเห็นหน้าซื่อๆก็สั่งกัน พอเห็นหน้าแล้วโอ้ยมีความรู้สึกขึ้นมาเลย ที่มันกูบ่พอตาเว้ย ที่มันบ่ถือตากูที่มันเป็นตาสั่ง ความรู้สึกที่มันปลูกฝังมาจะเกิดจากกายกรรมวจีกรรมน่ะมันส่งผลมาสู่จิตใจเรา และจิตใจเรามันก็คิด ติดยึดสะสม ยึดมั่นถือมั่นกับความรู้สึกกับ อารมณ์ ที่มันเป็นเครื่อง ปรุงแต่งอยู่ในจิตใจเราเวทนาก็ดีสังขารก็ดี ที่มันฝังเข้าไปสู่จิตสู่วิญญาณเราเนี่ย บางทีก็เลยโกรธกันเกลียดกันโดยที่ยังไม่ได้พูดกันก็มียังไม่ได้ทำอะไรก็มี ถ้าเราไปทำก็ดีไปพูดก็ดีทีนี้ สิ่งที่มันไม่ดีที่ทำที่พูดมันก็จะเป็นกรรมจัดสรร ให้เราไป เกิดปัญหาเกิดความทุกข์เกิดความขัดแย้งโกรธเกลียด หรือว่าอะไรตามมาจาก บาปหรือว่า กรรมที่เรากระทำที่ไม่ดีต่อกัน อันนี้เป็นเรื่องที่ อันตรายนะ เพราะว่ากรรมเหล่านี้เนี่ยมันไม่ไปไหนหรอก มันฝังอยู่ในจิตใจเราหรือว่ามันเป็นอะไรที่มันมีผลอยู่ แต่มันยังไม่เกิดผลอย่างเงี้ย ฉะนั้นคนทำกรรมไม่ดีนี่อย่าเพิ่งหลงละเลงอย่าเพิ่งชะล่าใจ อย่าเพิ่งคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันยังไม่ส่งผล มันอาจจะส่งผลไปถึงนั่น ชาติหน้าหรือชาติต่อๆไปนั่น ผลทางใจก็มีอยัมพทันตาทางจิตใจเราเนี่ย มันเห็นทางใจเราแบบทันตา ถ้าพูดแบบเห็นเป็น ทางตาเนี่ยแต่ว่ามันเห็นทางใจเนี่ยละ ทำปุ๊บก็บาปปั๊บทุกข์ปั๊บ เศร้าหมอง เดือดร้อนใจ อันนี้คือกรรมมันจัดสรร ธรรมมันจัดสรรทีเนี่ย พวกเราได้เกิดความเข้าใจ หรือว่าเกิดปัญญาเกิดธรรมะ เกิดความรู้ พอเกิดความรู้แล้วก็ เกิดการคิด เกิดการพิจารณา จนสามารถเกิดความเข้าใจ แล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติ ถ้าเรามีธรรมนะที่ถูกที่ดีที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ คิดชอบ หรือว่าเลือกอะไรที่มันชอบ เลือกถูกเอาเลือกถูกเมื่อกี้ก็เพิ่งแก้หนังสือมาเลือกถูก คิดถูก แล้วเราก็พูดถูก ทำถูก อาชีพที่มันถูก ที่มันสุจริต แล้วเราก็มี ความเพียรที่มันถูก ในการกระทำ เพียรอะไรที่มันถูกเพียรละอะไรที่มันไม่ดีที่มันบกพร่อง เพียรทำอะไรที่มันดีที่มันเจริญที่มันมีคุณค่า แล้วก็มีสติ ในการกำหนดความเพียรนั้น แล้วก็มีความตั้งมั่นหนักแน่น ไม่หวั่นไหวไม่งอนแง่นคลอนแคลนทำสม่ำเสมอ อันนี้คือมีธรรมที่เรียกว่าอริยมรรค ทางที่จะนำไปสู่ความสำเร็จถ้าในการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ ก็จะเป็นทางที่จะนำเราไปสู่ความพ้นทุกข์คือ มรรคผลนิพพาน อันนี้ธรรมมันจัดสรร ฉะนั้นพวกเราอยู่ด้วยกันนี่ชีวิตเรานี่ไม่ควรประมาทนะ ขอให้บุญมันจัดสรร ถ้าจะเป็นกรรมจัดสรรก็ให้เป็นกุศลกรรม คือกรรมที่ดีกรรมที่เป็นกุศลอะไรที่มันเป็นอกุศลกรรมกายก็ดีวาจาก็ดีหรือว่าใจก็ดี เราก็หาวิธีที่จะละ ถ้ามันเกิดขึ้นถ้ามันมีอยู่ในจิตในใจเรา หรือว่าที่เราละได้แล้วก็พยายามไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก เราก็มารักษากุศลกรรม กรรมอะไรที่เราทำได้ที่เราทำดีก็รักษาไว้หรือว่าทำให้มันเจริญขึ้น เพราะว่าชีวิตมันไม่แน่นอน นำตนไปสู่ ธรรมะเพื่อที่จะให้ธรรมะเนี่ยมันจัดสรร คัดกรอง หรือว่านำพาเรา ไปสู่สิ่ง อะไรที่มันดีขึ้นเจริญขึ้น สามารถจัดสรรเราไปสู่สังคมของคนดีไปอยู่กับกัลยาณมิตรที่ดี ไปอยู่ในสถานที่ที่ดี ให้เราได้ไปทำเรื่องอะไรที่ดีๆที่มีคุณค่า นำพาให้เราเกิดความเจริญในความดีด้วยธรรม ที่มันจัดสรร เพราะว่าชีวิตเรานี้ ถ้าเราไม่ แสวงหาหรือว่าไม่พัฒนาเนี่ย บางทีมันก็น่าเสียดายนะชีวิตนี่ ไม่แน่ไม่นอนนะอย่างช่วงนี้เรามีข่าวเนี่ยได้ยินข่าว ชีวิตที่ต้องสูญเสียชีวิตที่ต้องพัดพราก อาตมาเล่าว่ามีโยมที่รู้จักกัน นิมนต์ที่ภูเก็ตนะ อันนี้ก็อายุยังไม่มากนะ แต่ว่าด้วยความไม่แน่นอนของชีวิต ความตายเนี่ยบางครั้งมันก็ ไม่เลือก คนดีคนชั่วเนี่ย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันเป็นสัจจะความจริง แล้วมันก็มีกรรมที่เราอาจจะไม่รู้ในอดีต ในจุลกรรมวิภังคสูตร ที่เรามา ใส่ไปในหนังสือเนี่ยนะ คนอายุสั้นคนอายุยืนคนมีโรคคนมีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับกรรมเนี่ย กรรมวิสัย กรรมนี่บางทีเรา ไปคิดสงสัยมากไม่ได้มันอาจจะเป็นโรคประสาท เพราะบางทีมันเป็นไปได้ยังไง คนชั่วแต่ว่าได้ดีคนชั่วเจริญก็มี คนทำชั่วทำไมอายุยืน คนชั่วทำไมเหมือนกับมีเกียรติมียศก็เป็นปัญหา ทำให้เราเนี่ยไม่เชื่อ แต่ว่าถ้าเรามีญาณ หรือว่ามีอะไรที่สามารถยังรู้อดีต ว่าบุคคลนั้นน่ะเขาอาจจะเคยทำบุญมา ในส่วนหนึ่ง ทำให้เขาได้รับผล ในสิ่งที่เราเห็น บาปใหม่กรรมใหม่ที่เขาทำเนี่ย มันยังไม่ถึงเวลา คือมันยังไม่ถึงเวลาที่จะได้รับมันก็เสวยผลแห่งบุญที่ตนเองทำมา พอบุญหมด กรรมมันเกิดเนี่ยกรรมให้ ผลกรรมใหม่ที่เราทำที่เป็นบาปเป็นกรรมมันให้ผล บางทีมันไม่ได้ให้ผลชาติหน้าเลย กรรมบางอย่างในกรรม12จำพวกเนี่ย มันให้ผลในชาติต่อๆไป กรรมบางอย่างให้ผลชาตินี้ กรรมบางอย่างให้ผลชาติหน้า กรรมบางอย่างให้ผลในชาติที่สาม แต่ว่ากรรมบางอย่างเป็น อโหสิกรรม คือไม่ให้ผล ฉะนั้นแม้แต่คนระลึกชาติได้ชาติหนึ่งเนี่ย อาจจะระลึกไปว่าชาติก่อนนี่ทำดีมาทำอะไรมาแบบเป็นบุญเกิดมาชาตินี้ทำไมทุกข์ยาก ทำไมลำบาก แต่ถ้ามีญาณอย่างรู้บุพเพนิวาสานุสติญาณยังไปถึงชาติที่สามทีนี้ ชาติที่สองชาติที่สามไปเห็นอดีตตนเองที่เคยทำบาป ที่เคยทำกรรมมาตั้งแต่ก่อนเนี่ยโอ้ย มันบ่แม่นบาปศาสตร์ก่อนนะ มันบาปศาสตร์ก่อนผลอีกศาสตร์ที่สองที่สามเขาเฮ็ดบาปมา มันส่งผลให้เราได้รับผลในชาตินี้ เนี่ย และการเวียนว่ายในวัฏสงสารเนี่ยมันก็ยาวนานไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาติ กรรมที่เราทำมาเนี่ยมันสลับซับซ้อน มันก็เลยมีผล ให้เราบางคนดีๆอายุ สั้นก็มีบางคนชั่วๆอายุยืนก็มี แต่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ละ ชีวิตเราก็ต้องตาย อายุยืนอายุสั้นก็ต้องตาย ทำบาปก็จะต้องได้รับผลบาป จะเป็นชาติหน้าชาติไหนก็แล้วแต่ละทำดีก็จะรับผลดี จะเป็นชาตินี้ชาติหน้าชาติไหน กรรมนั้นมันยังมีผลอยู่ ยกเว้นกรรมบางอย่างที่มันเบาบางและได้รับการอโหสิกรรมให้ซึ่งกันและกัน ก็เป็นกรรมที่ไม่มีผลก็มี อันนี้อโหสิกรรม ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ย ถ้าเรายังมีโอกาส ทำอะไรให้รีบทำ ถ้าเรามีโอกาสที่จะ ทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์ในชีวิตของเราเนี่ย เวลาเราเห็นคนตายมันก็เลยเป็นมรณานุสตินะ ที่เราได้ยินข่าวนะ เมื่อวานนี้มีข่าวที่สลดหดหู่มาก ทั้งเรื่อง ที่หนองบัวลำพูที่มีเหตุการณ์การกราดยิงการฆ่าเด็ก อาตมาก็ หดหู่มากเลย แทบไม่อยากดูข่าวไม่อยากดูสื่อเลย เพราะว่าดูแล้วมันสะท้อนมัน พูดแล้วก็เหมือนจิตใจแบบ อ่อนไหว จนเหมือนจะร้องไห้ คิดแล้วก็สงสาร เด็กที่ตายสงสารครู สงสารญาติ สงสารพ่อแม่ที่สูญเสีย ซึ่งบางครั้งบางทีมันก็เป็นเรื่องที่แบบ โอ้เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะ เกิดมาก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย แต่ว่าบางทีมันเกินไป ตายก็รู้ว่าตายอยู่ แต่ตายแบบไม่สมควรอย่างนี้เป็นเด็กไม่รู้เรื่องรู้ราว เป็นคนบริสุทธิ์แบบไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรไม่ได้ไปทำให้เดือดร้อน แต่ต้องมาถูก ทำร้ายต้องมาถูกฆ่าแบบ พูดแล้วเมื่อเช้าก็ จะร้องไห้คุณยายก็ร้องไห้เลยหลายคน มันเป็นอะไรที่มันหดหู่จริงๆนะ แล้วเมื่อวานหลวงพ่อ อดีตเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค10หลวงพ่อพระราชกิติรังสี ก็มรณภาพ ซึ่งก็เป็นการสูญเสียที่แบบ ยิ่งใหญ่ในวงการคณะสงฆ์ศรีสะเกษ เพราะว่าหลวงพ่อท่าน จะเรียกว่าเป็นที่พึ่ง เป็นกำลังใจ แล้วก็มีความเป็นห่วงเป็นใยโดยเฉพาะอาตมานี่ก็ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อแบบมากมายที่ผ่านมา ก็เลยถือว่าเป็นการสูญเสียที่สำคัญและก็ที่น่าเสียดาย แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงของชีวิตของสังขาร วันนี้ก็เลยจะพาท่านทั้งหลาย ในโครงการของสมเด็จพระสังฆราชที่อยากให้มีการสวดมนต์แผ่เมตตาให้กับ ผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ที่หนองบัวลำพูด้วย แล้วก็อยากบังสกุลทำบุญอุทิศ ให้กับโยมน้องชาย คุณโยมเอียดด้วย แล้วก็ ที่สำคัญอีกก็คือ อยากจะ บำเพ็ญกุศล อุทิศถวาย หลวงพ่อพระราชกิติรังสีด้วย ซึ่งถือว่าเป็น บุคคลที่สำคัญในชีวิต ในการบวชของอาตมา ท่านหนึ่งที่สุด ที่ให้กำลังใจ ให้โอกาสให้ความเมตตาอะไรมากมาย ที่อาตมาได้เล่าตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ว่า หลวงพ่อได้ดูแล ปกป้อง ถึงจะมีใครมาว่ามาโน่นมานี่อะไรยังไงหลวงพ่อท่าน ดูแลแล้วก็ปกป้องเรา ให้อาตมาได้อยู่ได้จนถึงทุกวันนี้จนที่นี่เป็นวัด เป็นสถานที่ที่สามารถทำให้เกิดประโยชน์แล้วก็มีอะไรหลายอย่างที่ท่านเมตตาที่พวกเราทราบดี ฉะนั้นในช่วงโอกาสต่อไปก็ขอพวกเราได้ตั้งจิตตั้งใจนะ อาตมาจะได้พาสวดพระอภิธรรม เพื่อบำเพ็ญกุศลอุทิศ ให้กับหลวงพ่อพระราชกิติรังสี แล้วก็มีโยม น้องชายโยมเอียด โยมน้องชายโยมเอียดจะเขียนชื่อใส่ซองด้วย ที่ภูเก็ตนะที่เสียชีวิตไป แล้วก็ ขออุทิศส่วนบุญ ให้กับลูกหลานคณะครูอาจารย์ ในเหตุการณ์ ที่พวกเราได้ยินข่าวที่ได้เสียชีวิตที่หนองบัวลำพู ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ลูกใช่หลานเรา แต่ว่าก็ เหมือนลูกหลานเราเพราะว่า พวกเราเป็นคนไทยด้วยกัน และที่สำคัญก็เป็นชาวพุทธด้วยกัน ความห่วงใยในความเป็นคนไทยความห่วงใยความปรารถนาดี หรือว่าจิตใจที่เรามีบุญมีธรรม ก็อยากจะแผ่ส่วนบุญกุศลคุณงามความดี ที่เราได้ประพฤติปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นการให้ทานก็ดี การรักษาศีลก็ดีการภาวนาก็ดี ถึงท่านทั้งหลายที่ได้กล่าวมา ในส่วนที่เราสามารถที่ทำได้ตามฐานะหน้าที่ของพวกเรา ฉะนั้นในช่วงโอกาสต่อไปขอพวกเราได้ตั้งจิตอธิษฐานนะ